โอเคทุกคนนะครับสวัสดีครับผมในวันที่ฝน ตก นะครับวันนี้เราน่าจะ สตาร์ทรถกันนะครับผม ดีใจมากนะครับผมก็อันดับแรกเมื่อกี้ จริงๆไอ้สายหม้อน้ำที่ผมเคยบอกไปสักหลายคลิปที่แล้วคือ ตอนแรกก็ซื้อมาแล้วนะครับสุดท้ายพอให้ตาเล็กใส่ มันก็ใส่ไม่ได้อีกแล้วนะก็เลยต้องวิ่งออกไปซื้อเมื่อกี้สรุปเราวิ่งออกไปว่าแล้วนี่ว่าแล้วนี่อย่า ก็จะติดเลยคือเมื่อกี้ก็ขับรถออกไปซื้อนะก็คือซื้อเป็นสายหม้อน้ำรู้สึกว่าเมื่อกี้หน้าฉลากมันเขียนว่าของ BO นะครับเป็นของรถยนต์อะ Honda BO น่าจะ3 สูบมั้งมันเป็นสายน่าจะเป็นสายหม้อน้ำนี่แหละนะครับ วงนอกมันก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่า32นิดนึงวงในก็จะใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราซื้อตัวรัดนะครับซื้อมาแล้วนะเมื่อกี้โดนมีตั้ง200กว่าบาท ให้หลายบาทมากนะเจ็บหัวมาแล้ว นะก็เดี๋ยวต้องใส่สายหม้อน้ำนะครับแล้วก็เติมน้ำยาหม้อน้ำเมื่อวานนะครับ ไปซื้อน้ำยาหม้อน้ำนะครับของที่ศูนย์มานะครับก็ตอนแรกจะซื้อของ Honda แหละนะครับเลยว่าไปซื้อของ ยามาฮ่ามาใส่ดูก่อนนะครับคือไม่อยากใส่น้ำเปล่าหรอกเพราะว่า เดี๋ยวพอแบบตั้งไว้นานๆคือรถมันจะเป็นสนิมได้นะจริงๆถ้าเราใส่น้ำเปล่าแล้วเราใช้งานทุกวันเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจอดไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับเพราะว่ามัน บอกไม่ถูกนะครับแต่ว่าคือถ้าใช้น้ำยาหม้อน้ำคือจบนะครับแต่ว่าถ้า1 ลิตรเนี่ยไม่พอเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำผสมเข้าไปนะมันจะได้ไม่เจือจาง นะครับ แล้วก็นี่ พี่เอ็กซ์ไซเคิลให้มาครับฝาปิดบำบัด อันนี้อีก100นะครับอันนี้พี่เอ็กซ์ให้มาก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10W40 นะครับผมขวดละ100ปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม คือผมไปดูที่ร้าน PX นะครับว่ามันมีสีอะไรบ้างคือจริงๆถ้าได้สีดำก็ดีนะครับแต่ว่ามันมีอะไรนะเล็กมันมีสีอะไรบ้างนะมันมีส้มใช่ไหมแล้วก็อะไรม่วงใช่ไหมแดงอะไรพวกเนี้ยสีเงินไม่มีนะครับ ฮะเอาทอง ก็ คล้ายๆอยู่นะ ก็ถือว่าใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ผมคิดว่านะครับเดี๋ยวพอสตาร์ทอ่ะมันน่าจะดังนะเพราะว่าไอเสียมันจะวิ่งออกทางนี้แล้วก็มันจะวิ่งออกทางนี้นะครับสองทาง
มันวิ่งไหนอะมัน
เจ็บหัวนี่กับตาเล็กนี่เล่นแต่มุก ไม่ให้ผมพูดเลยเลยอีดักมุกผมตลอด เอาหัวเราะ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  สนุกแหละมีความสุขแหละ เอาใส่ได้ไหมนั่น ใส่เข็มเข้าไปก่อนนะ
เออว่ะเสียเลือก
ต้องตัดเลยนั่นต้องตัดอีกตัดตัวข้างใน มันยังยาวอยู่นะคือสายเนี่ยใช้ของเดิมใช่ไหมตาเล็กสายนี้ของเดิมใช่ไหม ของเดิมนะครับแต่ว่าพอมาสายเนี่ยคือมันมาค้ำกับไอ ไอ้โค้งนะครับก็เลยใช้สายเดิมไม่ได้พอซื้อสายใหม่มาปุ๊บก็
กัน ไม่ได้โค้งไม่
ระยะโค้งมันโค้งไม่พออีก พอจะทำให้ตัดให้ยาวก็ไม่ได้นะครับมันจะคือมันจะหนีบอ่ะตอนแรกบอกผมถามตอนแรกว่านิดนึงอ่ะเป็นไรไม่เก็บตอนแรกบอกว่าไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า เหมือนมันไป เหมือนแบบท่อประปาตันอ่ะมันอยู่
มันเบียนะ มันน้ำมันไม่ผ่านนะ
ครับก็เหลืออ่ะเสียตังค์อีกแล้ว200 กว่าบาทอีก บานปลายแล้วนี่เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ได้ยินเสียงแน่นะให้ตาเล็กใส่นี้เรียบร้อย ยังยาวอยู่เพราะตอนนี้มันยังชนหม้อน้ำอยู่นะครับชนไอเนี้ยไอ รังผึ้งมันเนี้ยเดี๋ยวพอเสร็จก็ใส่สายหม้อน้ำโอ้โหใช้มีดเลยเหรอ
กรรไกรตัดไม่เข้า
ทำไมคมวะ รู้ไหมมีอะไรที่ตัดยากกว่าการตัดกรรไกรรู้ไหมอะไร
ตัดใจ
อย่า เอาชอบ
อย่ามาเล่นมุกเนาะ
ได้ครับได้ ไม่เคยทันในตาเล็กเลย เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเดี๋ยวคนรอดูคนดูรอฟังเสียงแล้วพอเราแต่งตัวนี้นะครับให้มันสั้นตรงนี้หนึ่งคราวนี้ก็ ไม่โค้งแล้วนะครับไม่พับแล้ว มาดูครับเติมน้ำสีอะไรช่าง แหมไอ้แล้วก็เห็นนั่งแกะอยู่นึกว่าใส่แล้วไม่เปิดฝาดี น่าจะเป็นสีชมพูนะผมเดาถ้าเป็นของน้ำยาฮอนด้านี่จะเป็นสีเขียวนะครับ
แดงเหรอ
ก็เมื่อวานเราไปศูนย์ฮอนด้าเนาะตอนเล็กแล้วเราบอกเขาว่าเอาน้ำยาหม้อน้ำยามาฮ่าครับสมมติว่ารถเราเป็นยามาฮ่าไหมใช่ไหม
ไปวันไปยามาฮ่า
ก็นั่นไงแล้วรถเรารถยามาฮ่าไหมเพราะว่าเรามาซื้อน้ำยาหม้อน้ำยามาฮ่าไง
โหนี่น้ำหนิมนี่
สี น้ำหนึ่งบ้าเลยเขย่าขวดก่อนดื่มยังนี่ เขย่าจริงเหรอนี่
เอา
เอา นึกว่าเขย่าไงเวลาเห็นเวลากินนมต้องเขย่าก่อน
เห็นพี่เบียร์ไม่ต้องเขย่าเห็นเวลากินนมมัน
เขย่า อ๋อนมกล่องนั่นเหรอ <laughs> ไอ้จ้าดเลยไม่รู้พ่อดูอยู่นี่รู้ไหมนี่
เห็นจะถามน้องอยู่รู้จักไหม
อ๋อไม่
โอ้ไม่
น้องไหนน้องที่นั่งกับตาเล็กเมื่อกี้นะอ๋อ
ฮะ
<laughs> ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ อ๋อมันจะเต็มแล้วใส่ไม่พอก็ปุ๊บผสมน้ำเปล่าเจ็บเยอะก็ไปห้องน้ำครับไม่ต้องมาเยี่ยวใส่หม้อน้ำผม
เจ็บเยี่ยวครับ รักษาดีเขาบอก
ไม่ดีเคยทำด้วยไง1 ลิตรน่าจะได้นะเพราะว่าถ้าเป็นหม้อน้ำ CBR 150เนี่ยมันมาประมาณ 0.7 แต่ผมว่าน่าจะลิตรกว่า ไม่พอหรอก เพราะว่าได้เติมน้ำเปล่าแน่
มันต้องใส่ในเครื่องมันจะเปลี่ยน
มีในเครื่องอีกไม่พอหรอกไม่พอเพราะหม้อน้ำผมว่าเปิดติด2 ลิตรอ่ะมันต้องมีในเครื่องด้วย โอ้โหไม่เห็นเลยครับ สรุปว่าไอ้บำบัดตัวนี้ แค่ทักนิดทักหน่อยมือไม้อ่อนไอ้บำบัดตัวนี้มันต้องขยายรูนะครับประมาณเบอร์นึงไม่ได้เล็กเพราะว่ารูมันไม่ตรงนะครับ และไอ้รูน็อตที่เครื่องกับรูที่ไอ้แผ่นนั้นนะเล็กมันเท่ากันไหมหรือไม่เท่า
ดูเนาะเลย
รูมันเท่าไหมไม่เท่าใช่ไหม
ไม่เท่ากัน
แสดงว่าเจาะไปเบอร์หนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็แต่ไม่ได้นะครับไปเจาะเพิ่มอีกนิดนึง
จริงเหรอ เนี่ยไอ้ส้มๆมันไอ้บำบัดมันเนี่ยเพื่อนๆเห็นใช่ไหม
มันก็คือโบบำบัด
ก็บอกได้ใส่บำบัดเดิมให้ผมไม่ใส่ให้ผม โอเคนะครับยึดเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ขาเล็กมั่งขาเล็กมั่งครับ
ฮะ
ติดเครื่องเลยไหม
กาต่อ
ขาต่อติดเครื่องได้ไหมทั้งสภาพนี้
ติดได้นิดหน่อย
นิดหน่อย ในใจไหมอ่ะ
แน่ใจ
เอาจัด
ติดไหม
เปิดออฟรันด้วย ดังชิบหาย ดังชิบหาย ไหนไหนไหน เร่งดิเร่งดิเร่ง ไฟออก ไฟออกไฟออก เจ็บแมมดังชิบหาย <laughs> ตอนนี้ทำไมไฟมันออกวะ
ไฟมันเอา
อุ้ยเหม็นเลยนี่ โอ้โหทำไมไฟมันออกวะ
เอา
โอ้ไฟมันออกมาแบบ อุ้ยนี่แป๊บเดียวหรอกนะ โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวร้อนเลยจับดิ แป๊บเดียวนี่ ร้อนเลย
ไม่โดนตี
ร้อนอุ่นเลยแหละนี่อุ่นเลยนี่แบบร้อนเลยนี่แต่ยังเอามือจับได้อยู่ โอ้ย ดังอย่างแรงเลยพี่น้อง หูดับเลยทำไมน้ำมันดันวะตอนนี้หรือว่าน้ำเยอะไป
ไม่
น้ำมันระบายออกมาเลยเมื่อกี้ ไหนเอานิ้วจุ่มเอานิ้วจุ่มนี่ตอนนี้ร้อนไหม ร้อนไหม
ไม่ทันร้อนตี
ร้อน
นิ้วเล็กนะ ชุบป๊อก
เฮ้ยเสียงมัน อ๋อมันอุ่นๆนิดหน่อยนิดหน่อย แสดงว่าน้ำน่าจะวิ่งเข้าไปในเครื่องได้อยู่แบบเมื่อกี้เนาะ โอ้
น้ำอะไรก็
ยน้ำหม้อน้ำไง ตามได้
วิ่ง มันวิ่งได้ไงมันต้องวนเข้าไปทางโน้นออกทางนี้
เออ ก็นั่นเลย ก็น้ำมันก็วิ่งจากทางนู้นเลยก็วิ่งจากน้ำก็วิ่งจากนี้มาเข้า
น้ำมันวนทางนี้เข้าไป
ก็เลี้ยวไปเลยไหนเส้นไหนเส้นไหนวน
ไม่ได้น้ำวิ่ง
ไหนจากเส้นไหนไปก่อน เอา
เส้นนี้
เอาเส้นไหนกันแน่เอาเส้นไหนกันแน่ให้ดีให้ดี
เข้าไปวนเลย เส้นนี้เดินเข้าไป
อ่ะให้ดีนะให้ดีนะ
เส้นนี้น้ำไปก่อน
เออเอา
ไม่รู้อะไรนะ
สุดยอดเลยนาย ขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหม
ขี่ได้ขี่เลยไหม
ขี่ไปนู่นขี่ไปนู่น
ได้ขี่ได้
แต่ว่าปกติเวฟมันตาเล็กถ้าไม่มีท่อมันจะแบบนี้ไหมมันจะไฟออกแบบนี้ไหม ผมเคยเห็นอยู่แต่ว่าแสดงว่าพวกที่ไฟออกท่อก็อยู่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
มันแสดงว่ารถเร่งได้เมื่อกี้เร่งเยอะไหมนิดเลยนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนะ โอเคนะครับวัยรุ่นก็น่าจะประมาณนี้เป็นไงได้ยินเสียงจาก รู้สึกภูมิใจไหมภูมิใจบ้างไหมจัง
ไม่แรงว่ะ
ยังไม่ทันขับเลยแล้วก็ตัดนี่ตัดสินใจเกินด้วยไปไงภูมิใจไหมว่ารถสตาร์ทติดแล้ว
ภูมิใจ
เร่งได้เมื่อกี้เร่งไหนแค่ไหนเมื่อกี้เร่งแค่ไหนเร่งด้วยเมื่อกี้
นี่ดิ
นิดเดียวนี่ วิ่ง3,000 รอบแต่ถ้า
ไม่น่าเท่าไหร่เดี๋ยวว่า
จริงๆถ้านายทำแป้นคอท่อนี่วันนั้นก็ได้ขับแล้วนี่
ไม่เสร็จ
ก็ไม่ยอมทำไงไปไหนมาเปล่าไปอำเภอไหนมา
งานเยอะ ไม่ งานพีกันเยอะ
ไม่งานพี่ไม่เยอะ
เราไม่ได้ไปไหนเราค่าย
อ๋อใครเลยอดไปนู้นเลยใช่ไหม
ฮะ
<laughs> ดูมืออยู่ไม่นิ่งไงมืออยู่ไม่นิ่งไง
เดี๋ยว เมื่อกี้หายไปไหนมา
เอาไปคุยโทรศัพท์มา
อ๋อคุณลูกค้า
ไม่เด็กผมนี่ไม่ผมคนจริงอ่ะผมคนจริงผมก็พูดตรงๆไอตัวเองกล้าพูดเปล่ากล้าพูดเปล่า
อะไร พูดว่า พูดอะไร
วันนั้นไข้อดไปไหน
อดไปไหน
พูดไปดิ
อ๋อไปสนามแข่ง
อ๋อโอเคตามนั้น คิดเอาเองนะ <laughs> ไม่แต่หม้อน้ำนี่ร้อนครับนี่อุ่นเลยนี่คือจับปุ๊บรู้เลยว่าอุ่นเครื่องก็
ร้อนเย็นนะ
มันก็อุ่นๆนั่นแหละ
เย็นแล้ว ตอนนี้อะตอนเย็นแล้ว
หมายถึงอากาศใช่ไหมหรือว่าเวลา
อากาศ
อากาศนี่ก็อุ่นๆนะครับแต่ว่าไฟมันออกเยอะเกินก็ตาเล็กวันที่ไปเดินคอท่อตาเล็กว่าถีบไปดีกว่าใช่ไหม
ตีไปดีกว่าเพราะว่าไฟมันกินใน
ไฟ
ที่หม้อน้ำ
แล้วไฟเป็นสีฟ้าด้วยนะไม่ใช่ไฟสีส้มไฟสีฟ้ามันจะจุดเขาเรียกว่าจุดเดือดมันจะเยอะกว่านะครับตอนมันร้อนนั่นแหละประมาณนั้นก็ถือว่าคลิปนี้ ติดเครื่องได้แล้ว นะช่างเล็กทำติดเครื่องได้แล้วแต่ เดี๋ยว ระหว่างผมไม่อยู่จนถึงสิ้นเดือนฝากตาเล็กไปทำ นี้
โอเคนะนึกว่าใส่ทองยาว
<laughs> ไม่ทำเกณฑ์แล้วก็ทำแป้นคอท่อให้เสร็จนะแต่เดี๋ยวสิ้นเดือนเราไปเดินท่อกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ว่าง10
ได้
วัน นะโอเค
10 วัน ลาไปไหน
ไปแถวๆนี้แหละ
อ๋อแต่นี้ เห็นไม่มา
ก็ไม่ว่างไงเดี๋ยวค่อยมา
อ๋อ แล้วกันอยู่แต่นี้มันต้องมาได้สิ
ก็ไม่ค่อยมาไงก็ให้ตาเล็กพักผ่อนไง 10 วัน
เอา มันต้องมาได้ อะไรอ่ะ
ไม่ ไปดีกว่าไปแล้วขอบคุณมากครับผมครับภูมิใจมากเลยครับคลิปนี้ติดเครื่องได้แล้วนะครับผมฝากไว้รุ่นติดตามด้วยกันนะครับเดี๋ยววันไหนเดินคอท่อเดี๋ยวมาฟังเสียงของจริงกันวันนี้ก็คือให้รู้ว่ารถมันติดเครื่องได้เร่งได้
ขอบคุณครับ
นะครับผมเนาะตาเล็กก็เอาเราสั้นๆพอเมื่อกี้นะก็ใครอยากฟังก็ย้อนกลับไปดูเองแล้วกันครับผมไปแล้วสวัสดีครับ